สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงพี่น้อง ขึ้นมาหา ตาผายกับยายพี่น้องเอ้ยเอาสมผักขึ้นมาให้พี่น้องสมผักมีหยังเงิงขั้นปลายุกิเพิ่นซื้อเนาะ <laughs> ปลายุกิเพิ่นซื้อพี่น้อง หาถุงหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาให้แม่ใหญ่สองถุงเนาะใส่ถุงขึ้นมาให้เพิ่น เฮ็ดเป็นถุงให้เพิ่น แต่ละปีเราก็เฮ็ดขายเราขายนำบ้านแต่ปีนี้บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย
ว่าอาบมาจากอะไร
เอาส้มผักมาให้ยายปลายุกิเพิ่นซื้อ
น้อง
สองถุงถุงก็สิงามๆนี่เด้อทั้งนอกทั้งในทั้งในน่ะงามทั้งนอกน่ะแฮ่งงามกว่า
ขอบมุกขอบใจเด้อป้าน้องยุกิเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆ
<laughs> กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ไปซื้อพ่อใหญ่ฮะ
กินข้าวกับหยัง
แม่น ลงไปจังหะอันนั้นเนาะใส่บาตร แล้วก็ได้ก้อยนางมาแต่พุ่นแหละวัดพุ่น
อืม อืมอือๆ
กินพ่อใหญ่ก็เลิกร่วมแล้วก็ไปพุ่น พ่อใหญ่ก็จะ
อือๆ
เวลาอยู่ดีไม่แห้งนะกว่า
อุ้ยซอสะลุยผมมึงหั้นนะ
แล้วมันซาบ่ซา มันเกี่ยวหอยติ๊บเข่าใส่ได้บ่จัก เอามันแข็งมันเป็นคอ
อืมไปทางใดล่ะจะบักคำน้อย
ฮะไปเห็นน้ำหมูหมูเฮือนห้ลังนั่นเด้หมูไปเฮียนน้ำกันนั่นเด้
ลูก โอ อืมมึงดูหวดพ่อใหญ่พายนะพี่น้อง
มันก็
ไปหาถุงอีกอืม
ตั้งไว้อยู่ แล้วอัน คือจังว่าสังฆทานเพศแล้วแหละ มื้ออื่นใส่บาตรบ่
มื้ออื่นติมื้ออะนะ
มื้อสุดท้าย
มื้ออื่นมื้อบุญติ
เอาตั้งมื้อนี้ได้นะ
บ่ตั้งมื้อนี้บ่
ตั้งมื้อนี้มื้ออื่นใส่บาตร จังว่าพ่อใหญ่คำอ่อนแล้วก็บ่ได้มาแล้วมาแต่งคันแล้วก็ไปแต่เช้าแต่6 โมง ไปบนยาคู่
อหลีติ มื้ออื่นใส่บาตรบ่ มื้ออื่นมันก็เป็นจบพิธีแล้วว่าซั่นน่ะ
ก็จบละมื้อแลงงาน
อหลีติว้าวไป
อ้าวฉันพ่อใหญ่แล้วสิเข้าเมื่อยมันทันเพนบ่
อหลีนะ
เลิกร่วมเลยแล้วก็ไปหายาคู่ยาคู่ก็ไปเบิดแหละคุณเผาเบิดแหละของก็เลือดมอบให้พ่อใหญ่
โอ้บ่ฮู้เลยนี่เช็ด
มื้อแลงก็งานตัว เฮ็ดวิธีตัว
อืม
พ่อใหญ่ไปบ่ทันได้มานี่ก็คือแม่นว่าจบวิธีมื้ออื่น
อืมอยู่เรือนกัน
ให้คำหนึ่ง
สองคนพี่น้องสามบ่บ้านตายเทิงบ่ อืม
นอนอยู่เทิง หมอหน่อยก็ไปหลินน้ำหมู่หมอผล ลูกชายก็ดิ
อืม
มันก็หมู่ไปเรียนนำกันนั่นแหละมันก็ดิ มันบ่นี้ไปไกล
ได้ยินพ่อใหญ่เว้าจั่งใดบ่มื้อตั้งแต่มื้อนั้นมาบ่ได้เว้าอันใดบ่
บ่มา
อืม
บ่ คือบ่ได้ว่าจังได ฟังว่าเห็นแบบนี้เนาะ แม่นบ่ เขาเห็นอยู่บ่เงินเขา
หึ
เขาเห็นบ่ว่าเงินเขา
ก็เห็นน้ำมันไปส่งอยู่นะ
แล้วก็แล้ว
แล้วอะไรก็แล้วเอาไปดอก
แม่นแหละ แล้ว แม่ผู้ใหญ่แล้วก็ไป อยากแล้วลูกเอ้ย
อืมอืม
ย่อมก็ใหญ่บ่เป็น บ่ทัน
โอ้ย
แต่เก่ามันก็เป็นดกอยู่ดอกนั่นนะ
อืม
เออเมื่อคืนนี่ ได้ไปเบิ่งหมอลำอยู่บ่
อีแม่ไป
ฮะ
อีแม่ไป
แม่ไปก็ไม่มีพ่อที่ไปส่ง
อีพ่อไปส่ง
อ้าวใครกวนไปหำยาคู่มานั่งก็ไปได้ไปนำอยู่บ่
จะ ใจบ่ได้ไปเมื่อคืนหมอไข้แห้งเมื่อคืนนี่
เออแล้วมาอยู่บ่
มาแต่หับอันหลวงพี่แล้วก็
เอาหลวงพี่บ่
เออ
มาอยู่บ่แหละหลวงพี่
มาแล้วเนาะ
เพิ่นก็ไปเที่ยวบุญเพิ่นบ่รู้จังได
เออเพิ่นก็เที่ยวบุญ
เออมาหับแล้วไปส่งพุ่นเลยบ่หรือจังได
ยังเพิ่นก็สิมาเล่นนั่นแหละเพิ่นน่ะสิมาแวะอยู่มื้ออื่นบ่เพิ่นสิกลับหรือจั่งใดเพิ่นนอนอยู่พุ่นอยู่เรือนแม่มินนี่พู้น
เพิ่นอยู่พุ่น
แม่น
ถามอยู่ถามแม่แล้วมาบ้านอีกแล้ว เอ้าย่านบ่ได้ไปอยู่ดอกแม่ใหญ่เด้อป่านนี้ยังบ่ทันมาเราว่า
อืมอีพ่อไปส่งมาแล้วก็ทางนั้นก็สิตายไข้สั่นบับๆเข้า
เอาไปเลยขายบ่เฮือนอยู่บ่นี่
อืมแล้วก็กินยมกินยาหยังวะ
ใจ เอ้ยเนาะ คันไข่ผู้นึงในเรือนแล้วก็เบิดแล้วได้
อืม
เบิด เริ่มก็เป็นตะกินอยู่ด้วยน้อยๆเลยก่อย ปีใหม่ เมื่อวานนี่ว่าสิไปบุรหะโคกบ่ได้ไปซัก
อืม มันหนาวสิบุญละหาโคกเลย
มื้อนี้สุดท้ายบ่นาง
แม่นติ ไปจักปีเฮา หาโคก
นี่ไงว่า ชวนไปนำไปแล้วเราก็ไปก่อนแล้วก็ลืมเออ ทางนั้นก็บ่ได้ไปทางนี้บ่ได้ไปอยู่คิงนี่ <laughs> ไปสิดอกมะนาวคือว่าอะไรแม่
มันดูผู้ร่มนะพี่น้อง
ฮะ โอ้มเนาะ
อืม
อันนี้แม่ก็ยังอาบแต่เวทนี่น้ำหนาว
เลย ฮะ ยายเขียวให้โทรบ่
เด้อพี่น้องเด้อ กินหมักยมเด้อ
มึงสิไปไสมื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นมึงสิไปอำ โอเคโอเคแล้วกูสิโทรหาเลา
เมื่อล่ะ
อืม
นุ่มถามจิมา กินพ่อ ไม่อยากนอน ทำหมาก นี่หมาก ต่างคนต่างลืมนะ มาเนี่ยประกบมาฉีดยาแน่ๆมื้ออื่นละว่ามีอยู่ยานเขาเซ็นละว่า
อืม
ลืม แล้วก็เป็นวันชิ้นแน่เนาะ ต่างคนต่างลืมนะว่า เออบ่ได้ฉีด
โอ
เขาบ่แซ่บ้นั่ง
ยพี่น้องเอ้ย
ว่าจ้อยแค่เดียวที่เขาบ่แซ่บ กินก็ได้บ่หลายบัดนี้นะแม่ว่าหิว
คือว่าเจ้ากระโดดลงอยู่เขตวางนี่มารู้สึกว่าเจ้าจ่อยลงอยู่เขตวางเมื่อลบมานี่
อ้าว มันก็แม่นหั้นแหล้วเนาะคนเนาะ
แล้วก็โยกมาเลย
ก็โยกลงมาเลยน้ำหนักแม่ก็ดิ สั่งเมื่อวานนี่คือว่าเหลือ39ป้าจะมาลงหลายแต่ซุย แม่42
เหลือ 39
ลง จะมาลงหลายแต่เด้อ39 40 41 42ลง4โล แม่นบ่
ลง3
3บ่
เออ3โล
39 40 41 42 3ลง3นี่ก็เมื่อยพอแล้วมันก็ลงพันกะสิโล
อืม
<laughs> ที่เขาบ่แซ่บนะ
อืม
สั่งเมื่อวานน้ำหนักก็ลงหลาย
บ่ได้คิดหยังแต่ว่า บ่ได้คิดบ่ได้หยังแต่ว่า
ใช่แน่
ใครแน่อืม
ไปสิน้ำบ่เว้าแล้ว
อุกอั่งบ่แม่ใหญ่
โอ้ยอุกเลยลูกเอ้ย
ครอบครัวกับครอบครัวก็บ่ค่อยเสียหน้ากันบ่เว้าบ่เข้าใจกัน
บ่เข้าใจกันก็ไปคนละมุม
บ่แม่นบ่เข้าใจกับไผกับพ่อใหญ่
<laughs>
บ่เข้าใจบ่เข้าใจกับบ้านกับเมืองกับพ่อใหญ่
เอ้า กับพ่อใหญ่ในเฮือนนี่แหละ
เออกับพ่อใหญ่ว่าบ่เข้าใจกัน
ก็เดี๋ยวนี้ไข้แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม
ก็ลูกก็ได้เข้าโรงเรียนปกติเลย
อืม
ตะกี้ก็ยังว่าลูกบ่ได้เข้าลูกมาเรียนพุ่นแม่ก็นั่งอยู่พี่ก็ ขึ้นฮอดลูกอยู่วับวับหัวใจนะ
อืม
ขึ้นฮอดมันจักมันสิอยู่จังไดกินจังได อีกอย่างหนึ่งก็ยังน้อยเสื้อผ้าหน้าแพรตัวเองก็บ่กุ้มย้อนซักก็บ่ สะอาดย้อน นะคิดหลายอย่างนะซุยว่าแล้วก็ดิ
อืม
หนาวๆแน่ก็นอนก็ยังคือฮอด ความห่วงมันน่ะ ห่วงอีหลีนะแม่ ต้องบอกตรงๆเลยว่า
หากกลางคืนอยู่นี่น่ะนอนกับหมอลุยแม่นบ่บักหำน้อยน่ะ
แม่ซื้อมุ้งให้ได้มื้อนั้น
เออ
มุ้งหั่นทั้งพี่หมอลุยดึงไปเหินตึงยึงโป๊กน้ำผากมีแต่ยุ่งครบหน้าครบตามีแต่ตุ่มยุ่ง เฮียนนี่เฮ้ย
อ้ายเจ้าบ่ไปเอากระส่างเด้อบักแหล่ให้มันมานำแม่เฒ่าบุ้มแม่เฒ่าบุ้มมาแต่ปากซอง
เออ
เออโอเค
เออเรามาแต่ปากซองแล้วเห็นบักแหล่เราเลยโทรมาถามว่าบักแหล่มาบ่เราอะ
<laughs>
เออเติมเงินให้กูเลย 10,500
ก็มาเลยเนาะ
เออเออ เบาแหลมาก
เวียกของแม่ใหญ่ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือน เวียกผู้เฒ่า ใครก็อยู่ซื่อ
หำมึงมานั่นมันไม่เท่าบุ้มเด้อไม่เท่าบุ้มมาแต่ปักซองนะหำ
ไป
ไม่เท่าบุ้มบักโดหนนะบักโดมันลบไปเอามึงเลยฮะมันถามกูว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันก็ลบเอามึงเลยฮะ
กูโทรบอกเอาเขียมเลยนะเอาเขียมมาส่งมา
ไอ้เคียมบ่ไปแล้ว มันบ่มีรถไป เออเลียวเห็น
เห็น เขาก็ไปเอาเอื้อน้อง โอ้ย นี่คือจังว่าหนาวก็เมื่อวาน <coughs> ยัง
มันยังมานอนบ่อีหวานเนาะ
กินก็นอน เอ้ ความสะอาด
บอกเอาแล้วลูกหลานแม่เอ้ย บอกเอาใส่เอา มันก็พังควมอยู่แต่ว่า มันก็พังควมอยู่บ่
บ่บอกของมันนะ หมอนี่ไปจังไดล่ะหมอหัวหยอง
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
เออเฮ็ดว่าวบ่
อืม
เออ หยองก็ไป ตามภาษามัน คือหมอมือก็ตามภาษามันอีกอันก็
อืม
ภาษามันมันก็บ่ได้ให้ยากก็บ่ได้มันก็
อืม
แต่ละ5,000 10,000สมมุติหาได้แล้วเนาะ หาขี้ขาย มันก็ได้มือได้มือบ่เฮ้ย
อืม
บ่ติมัน ได้มันก็ให้ บ่ได้มันก็บ่ให้ก็บ่ติแล้วบ้านเฮา
อืม
หากินไปนั่นนี่แหละลูกเอ้ย เช้ากินค่ำ <coughs> โอ้แม่เงิงเพิ่นลงบ่ได้ไปนางนำนางให้พ่อไปส่งเนาะนะ พ่อก็อยู่พุ่นบ่ได้นี่
หืม
พ่อใหญ่อยู่พุ่นบ่ พ่อใหญ่ค่ำนะ
อืม
เออ พ่อใหญ่บ่ได้มามื้ออื่นกับใส่บาตร <coughs> ท่านมีสุดท้าย เลิศว่ะ ทำไมเพ่นเอาหายเลย
น้องชายมาพี่น้องบักแหล่ เบาแหล่กลับขึ้นมาเลยลูกเมื่อเหรียญปีใหม่ กลับขึ้นมาแล้ว
มันก็คือบ่ม่วนปีใหม่กันเนาะ ธรรมชาติ
อืม
แม่นแล้วบ่ได้ จอยมาเอาโทรศัพท์บ้านนี่บ่จอย
อีจ่อยฮะหากะลูกได้มาโทรศัพท์
มาเอา
มันลงไปถามเฮาอีกแล้วเฮาว่าอยู่นำผู้อยู่เฮือนของเขาอีหวานผู้เห็นหวานถือมาไปเอาโลดว่ะ
มันก็ลุกได้บ่เลยว่าเออมันว่าเออ
อืม
มันก็บ่ได้ กินก็ว่าไอ้มันบ่รู้จักหยังแหละมันว่า <laughs> ม่วนแฮงเนาะเลยว่า เที่ยวปีใหม่ม่วน <coughs>
อ๋อส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้าหยังกันหลายเว้าหยอกแหยกๆเว้าหลายก็ บ่เว้าซะดีกว่า
อืม
เว้ากันหมอกๆแมกๆแล้วก็แล้วไปหลังไมค์เนาะพี่น้อง เรื่องบางเรื่องก็บ่ได้เอาออกหน้าไมค์พี่น้อง
แม่น
<laughs> บางเรื่องก็บ่ได้ไปออกหน้าไมค์ดอกพี่น้องเอ้ย บางเรื่องก็หลังไมค์เรื่องที่มันโหดร้ายแรงก็เด้
<laughs> เรื่องมีเรื่องหลังไมค์บ่
อืม
<coughs>
หลายคนก็อาจสิได้ยินแว่วๆอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าอาจสิได้ยินแว่วๆเนาะอยู่ช่องอื่น เขาก็อาจสิเว้ากัน
อืม
เรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวพ่อใหญ่ผายแต่สำหรับเรา รู้เบิดนั่นแหละพี่น้องบางเรื่องเราก็บ่อยากเว้าเนาะ
อืม
บางเรื่องก็บ่ได้เว้าให้ฟัง หลังไมค์แล้วแล้วก็แล้วไป จบแล้วก็จบไป
อืม
ทั้งที่เราอยู่กับบ่อนเกิดเหตุอยู่กับต้นตอสาเหตุแต่ก็บ่เว้าดอกพี่น้อง
อืม
อืม จบไป